ไนเต็ดนะครับมีการ record วิดีโอไว้ด้วยเพื่อที่จะปรับปรุงการเล่นในครั้งต่อไปนะครับวันนี้เป็นอะไรที่ถูกหลักเลยนะครับถูกหลัก record อัดวิดีโอไว้เพื่อที่จะปรับปรุงการเล่นในแมตช์ต่อไปนะครับทักทายก่อนครับเมียยูไนเต็ดต่อบอลไปขึ้นไป นะครับยังไงครับ ออกไปด้านข้างไม่ได้นะครับไม่รู้กันแรงไปนิด มาดูนะครับมาดู นาทีแรกยังดูฟอร์มกันอยู่นะครับยังดูฟอร์มกันอยู่ ถ้าดูหุ่นหน่วยก้านนี่ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ออกมาครับ ยังเก็บไว้ได้อยู่นะครับโค้ชเน่งโค้ชเน่ง เบียดแย่งได้ไหม ไหลริมเส้นแรงไปนิด ทุ่มให้เพื่อนครับไปได้ไหม เป็นจังหวะเบียดแย่งบอล ดูบอลแล้วมีทรงนะครับสำหรับเมียยูไนเต็ดนะครับ ถือว่า น่าจะซ้อมกันมานานพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้บอลไม่เคยเจอกันนี่สนุกนะครับ คือยังไม่รู้ทางกันนะครับสนุกเลยโค้ชเน่งสั่งลุยนะครับเจอกับเมียยูไนเต็ด ดูนะครับเอาบอลลงครับเมีย โค้ชเน่งโค้ชเน่งโอ้โหลูกนี้นะครับแหม จะอาศัยแสงแดดเอาช่วยนะครับแหมไม่หลงทางนะครับสำหรับประตู ของเมียยูไนเต็ด เปิดบอลออกมาครับดักบอลไม่ได้ครับ กดดันต่อเนื่องนะครับของเมียยูไนเต็ดนะครับ เป็นลูกสูตรที่ซ้อมกันมานะครับเป็นลูกสูตรนะครับโยนเข้าไป โอ้โห ได้ลุ้นได้ลุ้น ได้ลุ้นนะครับลูกนี้ได้ลุ้น อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเมียยูไนเต็ด เปิดเข้ามาดักไว้ได้นะครับยังไม่มีอะไรเอาขึ้นมาได้ไหมได้ไม่ได้ครับ ยังนิ่งอยู่ครับหลังยังนิ่งอยู่ คืนมาก่อนอ้าวไม่รู้กันแรงไปนิดนะครับ นะครับก็ แล้วเป็นจังหวะ บุกของ โค้ชหนึ่งเหมือนกันนะครับรอบนี้นะครับ ลูกสูตรหรือเปล่านะครับแต่มีเบอร์15นี่สูงยาวนะครับเบอร์99อีกคนนึงนะครับ น่าลุ้นหรือจะเบอร์7ก็ไม่แน่นะตัวเล็กมงดีก็เป็นไปได้เปิดเข้ามาครับ ไม่ได้นะครับเอา ยังเก็บบอลไว้ได้อยู่เติมโอ้โหไม่รู้กัน ยิงอุ้ย โอ้โห เกือบไป เล่นเร็วครับทันไม่ทัน เอาบอลลง คืนมาไม่ได้นะครับ โอ้โห สูสีคู่นี้สูสีครับ โอ้โห เอาไล่มาลูกน้องใครเนี่ย นะครับสร้างสีสัน คิดอะไรมากหมาวิ่งผ่านสนามฟุตบอลหมาหน้าเซเว่นยังมีเลยนะครับ อ่ะโอเคครับไปต่อไปต่อ โอ้ย ช้าไปนิดนึงนะครับพยายามจะจับหาจังหวะชัวร์ๆพอจับจะหาจังหวะชัวร์ๆนี่ โค้ชหนึ่งเข้าถึงเลยนะครับ เอานะครับยัง ดูไปดูมาเนี่ยยัง ก้ำกึ่งกันอยู่นะครับตอนนี้ เก็บบอลไม่ได้ เปิดมาครับ โอ้ย ผ่านหมด ต่อบอลดีนะครับสำหรับโค้ชเน่งอ้าว ชมไม่ได้นะครับ แย่งบอลอ้าวยังไงครับเกือบไป โอ้โหยัง อ้าวนะครับเกือบไป
ไอออกัสไม่ต้องต่ำมากออกัสอ่ะ
นะครับ เนี่ยนะครับพยายาม บุกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับกดดันในแดนของ โค้ชเน่งนะครับ เนี่ยครับแม่ สูสีมากนะครับ ผมว่าครึ่งแรกนี่น่าจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับต้องมาดูการแก้เกม ต้องมาดูนะครับน่าจะ ครึ่งแรกนี่น่าจะ เสมอนะแต่ไม่แน่นะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับต้องดู ครึ่งหลังนี่ต้องมาดูมาลุ้นอีกทีหนึ่ง เบอร์เก้าเบอร์เก้า ไปเองไหมครับไปเพื่อนมีช่องลูกนี้โอ้โห โอ้โหนิดเดียว เกือบไปเกือบไปนะครับไม่แน่นะครับ บอกว่าครึ่งแรกจะไม่มีอะไรก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ไม่แน่ โอ้โหเมื่อกี้นิดเดียว นะครับ
ปันสายด้วยปันอย่าไปยืนคู่เขาเดินหาพื้นที่ลูกสายไปเลย
แล้วนะครับ เปิดมาลูกนี้โอ้โห เอา ยังไง ยังไงครับไม่แน่ไม่แน่ได้ไม่ได้ไปได้ไม่ได้ โอ้โหไม่มีเพื่อน เอายังไงครับยิงโอ้โห ติดมือหมับไหมเอาเล่นเร็วมีไหมมีไหม ไม่มีอะไรนะครับในกอไผ่ โอ้โห ได้ลุ้นได้ลุ้นนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรเอาบอลลงดีมากครับตัวเล็กเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดไม่ได้นะครับทันไม่ทันโอ้ยนะครับไม่ ประมาทปลอดภัยไว้ก่อนนะครับปลอดภัยไว้ก่อนตัวเล็กแต่โอ้ยเลี้ยงบอลดีนะเบอร์เจ็ดนะครับโค้ชหนึ่ง เอาแล้วนะครับเป็นลูกสูตรนะครับ ซ้อมมาเลยนะครับเปิดเข้ามาโอ้ยโอ้ยลูกสูตร แต่ว่าแม่มงกดไม่ลงนะครับ กดไม่ลง เอาใหม่เอาใหม่นะครับ โค้ชหนึ่งยังบุกอยู่นะครับ เมียตั้งรับอย่างเดียวนะตอนนี้นะครับดู สูตรที่ซ้อมมานะครับ ลูกเปิดเปิดมาลูกนี้โอ้โห เข้าพอดีครับ เล่นเร็วครับหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุด นะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร นะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าอย่างนี้ก็ รอนะครับไม่แน่นะครับ แต่ถ้า ดูฟอร์มก็อาจจะครึ่งแรกอาจจะเสมอนะ ยิงอะไรก็ไม่ได้นะครับดูลักษณะแล้ว เบียร์เก็บบอลได้นะครับเบียร์เก็บบอลได้ครับ เบียร์ไปได้ไหมนะครับไม่ยอมให้เล่นนะครับ ไม่ยอมนะครับ เอาแล้วเป็นจังหวะ